Noor Sphere Podcast.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เกี่ยวกับบุคคลสำคัญสองท่านในหน้าประวัติศาสตร์อิสลาม คือท่านสะอีดบินเซด
ครับ
ซึ่งท่านเป็นหนึ่งในสิบท่านที่ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่มาก คือได้รับแจ้งข่าวสวรรค์ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับผม แล้วเรื่องราวของท่านซะอีดเนี่ยเอ่อมันก็เชื่อมโยงแบบแยกไม่ออกเลยกับคุณพ่อของท่าน คือท่านเซดบินอัมรบินนุไฟล
ค่ะ
ท่านนี้เป็นบุคคลที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาก่อนที่อิสลามจะมาถึงแบบเป็นทางการนะครับ แต่ว่าหัวใจของท่านนี่เอ่อมันโหยหามันแสวงหาสัจธรรมแบบน่าทึ่งมากๆเลย ท่ามกลางสภาพสังคมที่เอ่อแตกต่างจากสิ่งที่ท่านเชื่อมากๆ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็จะเป็นบันทึกคำบอกเล่าทางประวัติศาสตร์ศาสนานะคะ เราจะมาสำรวจชีวิตของทั้งสองท่านกัน
ครับ
ดูว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งได้รับสถานะอันสูงส่งแบบนั้น แล้วก็เรื่องราวเบื้องหลังมันลึกซึ้งยังไงบ้าง เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของคุณพ่อก่อนเลยดีไหมคะ ท่านแซดบินอัมบินนุไฟล
ได้เลยครับ
ท่านอยู่ในยุคที่เรียกว่ายาฮิเลียยะ ยุคสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ยุคยาฮิเลียยะ หรือที่แปลว่า ยุคแห่งความไม่รู้นะครับ ก่อนการมาของอิสลามเนี่ยเป็นช่วงที่สังคมอาหรับ โดยเฉพาะในมักกะเลยเอ่อมีการบูชารูปปั้นเป็นหลักเลยครับ
อ๋อค่ะ
คือถึงแม้จะรู้จักชื่อของอัลลอฮ์นะ แต่ก็มีการตั้งภาคี หรือที่เราเรียกว่าชิริก คือการเอาสิ่งอื่นมาแบบว่าเทียบเคียงพระองค์ในการเคารพบูชา
ค่ะ
แล้วก็มีความเชื่อมีธรรมเนียมปฏิบัติหลายอย่างที่มันขัดกับหลักการที่ถูกต้อง อย่างเช่น เอาเลือดสัตว์ไปป้ายที่กาบะงี้
อืม
แล้วก็ที่น่าสะเทือนใจที่สุดเลยคือ ธรรมเนียมการฝังเด็กทารกผู้หญิงทั้งเป็น
ค่ะ การฝังเด็กหญิงทั้งเป็นนี่ เอ่อทำไม ทำไมเขาถึงทำกันอย่างนั้นล่ะคะ มันฟังดูโหดร้ายแล้วก็แบบว่าไร้เหตุผลมากๆเลย
ครับ คือมันมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ บ้างก็เชื่อว่า ลูกสาวเนี่ยนำความอับอายมาให้ครอบครัว ช่วยรบก็ไม่ได้อะไรแบบนี้
อือหือ
หรือเป็นภาระทางเศรษฐกิจไปอีก เป็นค่านิยมในยุคนั้นนะครับ การกระทำก็มีทั้งแบบฆ่าทันทีหลังคลอดเลย หรือบางทีก็เลี้ยงไว้ก่อนนะ
ค่ะ
พออายุสักสี่ห้าขวบพ่อก็พาไปทะเลทราย ขุดหลุมแล้วก็ฝังทั้งเป็นเลยครับ
โอ้โห
เป็นภาพที่น่าเศร้ามากๆครับ
ฟังแล้วหดหู่ใจจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าท่ามกลางสังคมแบบนั้น ท่านเซตกลับแตกต่างออกไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆในตัวท่านเซตคือท่านมีคุณธรรม มีความเมตตาที่มันฝังลึกอยู่ในใจ แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแบบนั้น
ค่ะ
มีบันทึกไว้นะครับว่าพอท่านเห็นใครกำลังจะเอาลูกสาวไปฝังเนี่ย ท่านจะเข้าไปห้ามเลย
จริงเหรอคะ
ครับ ท่านจะบอกว่าอย่าฆ่าเธอเลยข้าจะรับเลี้ยงดูเธอเอง และท่านก็จะรับเด็กคนนั้นมา ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยครับ จนโตเลย
โห
ท่านทำแบบนี้หลายครั้งจนเป็นที่รู้กันจนได้ฉายาว่า มุยีอัลเมาดูดาดนะครับ หรือผู้ให้ชีวิตแก่ทารกหญิงที่ถูกฝังทั้งเป็น
โอ้โห นี่แสดงว่าท่านมีความรู้สึกขัดแย้งกับค่านิยมสังคมตอนนั้นแบบรุนแรงเลยนะคะ การกระทำแบบนี้มันสะท้อนอะไรในตัวท่านคะ
สะท้อนถึงที่เรียกว่าฟิตรอห์ครับ หรือธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่อัลลอฮ์ส่งให้กับมนุษย์ทุกคนนะครับ
อ๋อค่ะ
คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ความเมตตา การรับรู้ถึงความถูกต้อง แม้จะยังไม่ได้รับทางนำจากศาสนาโดยตรงนะ แต่หัวใจของท่านเซตปฏิเสธความโหดร้าย แล้วก็การตั้งภาคีต่อพระเจ้า
ค่ะ
ท่านรู้สึกแบบแรงกล้าเลยว่า การบูชารูปปั้นหินที่คนสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ทางที่ถูก
ไม่ใช่แค่เรื่องช่วยชีวิตเด็กหญิงนะคะ ท่านยังแสวงหาสัจธรรมทางศาสนาอย่างจริงจังด้วย
ถูกต้องครับ ท่านเซฟไม่ได้หยุดแค่ทำความดีตามสามัญสำนึกนะ ท่านกับเพื่อนอีกไม่กี่คน อย่างเช่น ท่านวรกอบินเนาฟาว
อ๋อ ท่านวรกอ
ครับ ที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของท่านหญิงคดียะภรรยาท่านนบีในเวลาต่อมานะครับ
ค่ะ
ต่างก็รู้สึกเหมือนกันว่า เฮ้ย วิถีปฏิบัติทางศาสนาของคนมักกะตอนนั้นมันผิดเพี้ยนไปแล้ว พวกเขาก็เลยพยายามค้นหาศาสนาเดิมแท้ของท่านนบีอิบราฮิม หรืออับราฮัม
ค่ะค่ะ
ที่เรียกว่าฮานิฟิยะห์ครับ เป็นแนวทางที่เชื่อมั่นในพระเจ้าองค์เดียวจริงๆ ไม่มีการตั้งภาคีอะไรเลย
การแสวงหาฮานีเฟียนี่คือเหมือนตามหารากเหง้าเดิมของความเชื่อเลยนะคะ แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
ท่านถึงกับเดินทางไกลเลยครับ ไปยังดินแดนชาม
ชามนี่คือแถบซีเรียปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซีเรีย จอร์แดน เลบานอน ปาเลสไตน์แถบนั้นเลย ไม่ใช่ไปค้าขายเหมือนคนอื่นนะ แต่ไปเพื่อค้นหาทางศาสนาโดยเฉพาะเลย
อือหือ
ท่านไปพบปะพูดคุยกับผู้รู้นักบวชทั้งยิวทั้งคริสต์ถามไถ่เรื่องศาสนาของนบีอิบราฮิม
และท่านได้คำตอบที่นั่นไหมคะ พบสิ่งที่ตามหาหรือเปล่าคะ
ท่านได้เจอเอ่อนักบวชชาวคริสต์ท่านหนึ่งครับ ซึ่งให้คำตอบที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากๆเลย
ค่ะ
นักบวชคนนั้นบอกท่านเซตว่า โอ้เสร็จ ท่านกำลังตามหาศาสนาของอิบราฮิมนะ แต่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยไม่มีใครบนแผ่นดินนี้ที่ยึดถือปฏิบัติตามแนวทางนั้นแบบสมบูรณ์แล้วล่ะ
อ้าว
แต่แต่จงรู้ไว้นะ ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะมีศาสดาท่านสุดท้ายเกิดขึ้น
โห
แล้วจะเกิดขึ้นในดินแดนที่ท่านจากมานั่นแหละ ก็คือมักกะ
ที่มะกะ
ครับ ท่านศาสดาคนนั้นจะมาพร้อมกับศาสนาของอิบราฮิมที่ท่านกำลังตามหานั่นแหละ
เป็นคำบอกเล่าที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เหมือนชี้ทางสว่างให้เลย พอได้ยินแบบนั้นท่านเซตก็คงรีบกลับมะกะทันทีเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ท่านดีใจมาก รีบมุ่งหน้ากลับมักกะเลย ด้วยความหวังเต็มเปี่ยมเลยว่าจะได้เจอศาสดาท่านนั้น
ค่ะ
แต่เรื่องมันกลับน่าเศร้านะครับ นี่ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งว่า ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออัลลอฮ์ทรงอนุมัติเท่านั้น
อืม
คือระหว่างทางกลับเนี่ยท่านเซตถูกกลุ่มโจรดักปล้น แล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิตครับ
โถ เสียชีวิตก่อนที่จะได้เจอท่านนบีมุฮัมมัดหรอคะ
ครับ ก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเริ่มประกาศศาสนาในอีกไม่นานเลย
น่าเสียดายอย่างที่สุดเลยค่ะ อุตส่าห์เดินทางแสวงหามาตั้งไกล พอเจอคำตอบแล้วกำลังจะกลับมาถึงแท้ๆ กลับต้องมาจบชีวิตลงซะก่อน แต่ได้ยินว่าก่อนสิ้นใจท่านได้ฝากคำวิงวอนที่สำคัญไว้ด้วย
ครับ ในวาระสุดท้ายของชีวิต ด้วยหัวใจของคนที่แสวงหา แล้วก็หัวใจของคนเป็นพ่อนะครับ ท่านเศษก็เงยหน้าขึ้นฟ้า แล้วก็กล่าววิงวอนต่ออัลลอฮ์
ค่ะ
ว่า โอ้อัลลอฮ์หากแม้นว่าพระองค์ทรงห้ามข้าพระองค์จากความดีอันยิ่งใหญ่นี้ คือหมายถึงการได้เจออิสลามได้เจอท่านนบีนะครับ
ค่ะ
ก็ขอได้โปรดอย่าได้ทรงห้ามสิ่งนี้แก่ลูกชายของข้าพระองค์สะอีดเลย
โห เป็นคำขอพรที่ทรงพลังแล้วก็กินใจมากๆเลยค่ะ แม้ตัวเองจะพลาดโอกาสไป แต่ก็ยังอยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
ครับผม
แล้วสถานะของท่านเซดในทัศนะของอิสลามเป็นยังไงคะ ในเมื่อท่านเสียชีวิตไปก่อนที่อิสลามจะประกาศอย่างเป็นทางการ
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจหรืออิคลาส และก็ความมุ่งมั่นในการแสวงหาสัจธรรมของท่านเซตเนี่ย แม้ท่านจะไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณตนเข้ารับอิสลามเป็นทางการ
ค่ะ
แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงท่านในภายหลังนะครับ ตอนที่ท่านซะอีดลูกชายท่านถามว่า ขออภัยโทษหรืออิสติกฟาร์ให้พ่อได้ไหม
อ๋อ ค่ะ
ท่านนบีตอบว่าได้ แล้วก็ยังบอกอีกว่า ในวันกิยามะห์หรือวันสิ้นโลกนะครับ ท่านเซตจะถูกฟื้นขึ้นมาในฐานะอุมมะวะดะ
อุมมะวะดะ
ครับ คือเหมือนเป็นประชาชาติเพียงคนเดียวเลย หมายถึงท่านมีสถานะเทียบเท่าประชาชาติหนึ่ง ด้วยตัวคนเดียวเลย แล้วก็ถือว่าเป็นมุสลิมในสายตาของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ทรงมองที่เจตนาความจริงใจเป็นสำคัญ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
คล้ายๆกับกรณีของท่านวรกอบินนาฟาลที่เชื่อในการเป็นนบีของท่านมุฮัมมัดแต่ก็เสียชีวิตไปก่อนเหมือนกัน
ลูกชายท่านซาอีดบินเซดได้รับทางนำนั้นจริง
เป็นความจริงที่สุดเลยครับ อัลลอฮ์ทรงตอบรับคำวิงวอนของบิดาผู้แสวงหาสัจธรรมจริงๆ ท่านซะอิดบินเซดเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกๆเลยนะครับที่เข้ารับอิสลาม
ๆ ค่ะ
หรือที่เราเรียกว่าอัสซาบิกูนอัลอาวาลูน
กลุ่มแรกๆเลย
ใช่ครับ ท่านเข้ารับอิสลามก่อนท่านอุมัรบินคอตตอบ ซึ่งต่อมาเป็นพี่เขยท่านซะอิดนะครับ
อ้าว ก่อนท่านอุมัรอีกเหรอคะ ท่านซาอีดกับภรรยาคือท่านหญิงฟาติมาน้องสาวท่านอุมัรเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ท่านอุมัรเข้ารับอิสลามด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์อิสลามเลยทีเดียว วันนั้นท่านอุมัรซึ่งตอนนั้นยังต่อต้านอิสลามมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจจะไปสังหารท่านนบีเลย แต่ระหว่างทางมีคนบอกว่า เฮ้ย กลับไปจัดการเรื่องที่บ้านตัวเองก่อนเถอะ เพราะน้องสาวกับน้องเขยคือท่านซะอีดเนี่ยเข้ารับอิสลามแล้ว
โห ท่านอุมาคงโกรธมาก
โกรธมากครับ รีบกลับไปบ้านเลย แล้วก็ได้ยินเสียงท่านซะอีดกับท่านหญิงฟาติมะกำลังเรียนอ่านอัลกุรอานซูเราะห์ตอฮาจากท่านคอบบาบ
ค่ะ
ท่านอุมาก็บุกเข้าไป ทำร้ายทั้งสองท่านเลย แต่พอเห็นเลือดน้องสาวตัวเอง ก็เกิดความรู้สึกสลดใจแล้วก็ขอกุรอานมาอ่าน
ค่ะ อ่านซูเราะห์ตอฮา
ครับ พอได้อ่านองค์การต่างๆ เนี่ย หัวใจที่เคยแข็งกระด้าง ก็อ่อนลงแล้วก็ตัดสินใจไปหาท่านนบี เพื่อเข้ารับอิสลามเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ดังนั้นท่านสะอีดก็เลยเป็นส่วนสำคัญในจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่นี้จริง ๆ ครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆค่ะ แล้วท่านสะอีดเองก็มีสถานะที่พิเศษมากๆ คือเป็นหนึ่งในสิบท่านที่ท่านนบีรับรองว่าเป็นชาวสวรรค์ หรืออัลอาชเราะห์อัลมุบัชรูนบิลยานะ การได้รับเกียรตินี้มีความหมายยังไงคะ
การเป็นหนึ่งในอัชเราะห์มูบัชรูเนี่ยถือเป็นเกียรติสูงสุดแบบหาที่เปรียบไม่ได้เลยในอิสลามครับ หมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ประกาศยืนยันด้วยตัวท่านเองเลยนะ
ค่ะ
ขณะที่ทั้งสิบท่านยังมีชีวิตอยู่ ว่าพวกเขาจะได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน เป็นคำพยานโดยตรงจากรอซูลของอัลลอฮ์เลย
อือหือ
ซึ่งมันบ่งบอกถึงคุณงามความดี ความศรัทธา การเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากๆของท่านเหล่านั้นครับ
แล้วอะไรคือคุณสมบัติเด่นหรือเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ท่านซาอิดได้รับเกียรติอันสูงส่งนี้คะ
คุณสมบัติเด่นที่ถูกบันทึกไว้มากที่สุดเลยนะครับ คือความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และก็ความเสียสละอย่างที่สุดเพื่ออิสลามครับ
ความกล้าหาญ
ใช่ครับ ท่านเข้าร่วมสงครามสำคัญสำคัญเคียงข้างท่านนบีมาตลอด แต่ความกล้าหาญที่ถูกเล่าขานมากๆเป็นพิเศษเลยเนี่ย เกิดขึ้นในสมรภูมิยารุมูก
ยารุมูก
ครับ Battle of Yarmouk ซึ่งเป็นสงครามใหญ่หลังจากท่านนบีเสียชีวิตไปแล้ว ในสมัยคอลิฟะห์อบูบะคัก แล้วก็ต่อเนื่องถึงสมัยอุมัรครับ
สมรภูมิยารุมูก ได้ยินว่าเป็นศึกที่ฝ่ายมุสลิมมีกำลังน้อยกว่ามากๆเลยใช่ไหมคะ แต่กลับชนะได้อย่างยิ่งใหญ่
ใช่ครับ เป็นการเจอกันระหว่างกองทัพมุสลิมประมาณเอ่อสองหมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่น คน ตัวเลขอาจจะต่างกันนิดหน่อยในแต่ละบันทึกนะครับ
ค่ะ
กับกองทัพจักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์ที่มีกำลังพลมหาศาลเลย ประมาณ สองแสน คน หรืออาจจะมากกว่านั้น
สองแสน ต่างกันเยอะมาก
เยอะมากครับ ความต่างด้านจำนวนขนาดนี้ทำให้ทหารมุสลิมบางส่วนก็เกิดความรู้สึกเอ่อหวั่นเกรงในตอนแรกเหมือนกัน
ก็ไม่แปลกนะคะ
ครับ มีบันทึกว่าตอนกองทัพโรมันเคลื่อนทัพมาเนี่ย ดูเหมือนภูเขากำลังเคลื่อนที่เข้ามาเลย
แค่นึกภาพตามก็กดดันแล้วค่ะ แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความกลัวมันหายไปคะ
มีเหตุการณ์หนึ่งครับ ที่แบบว่าจุดประกายความกล้าหาญขึ้นมาเลย
ค่ะ
คือมีชายมุสลิมท่านหนึ่ง เดินออกจากแถวทัพไปหาแม่ทัพใหญ่ คือท่านอบูอุบัยดะห์อิบนุอันเจรอห์
ค่ะ ท่านอบูอุบัยดะห์
ครับ แล้วก็ถามด้วยคำถามที่เหมือนกับเตรียมใจพลีชีพแล้วนะครับ ว่า โอ้ท่านอบูอุบัยดะห์ท่านมีสารสารอะไรจะฝากไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหมครับ
โห
เหมือนกับรู้ตัวว่ากำลังจะไปเจอท่านนบีในไม่ช้า ท่านอบูอุบัยดะก็ตอบกลับแบบเข้าใจเลยว่า ฝากสลามของเราไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ด้วย แล้วก็บอกท่านว่าเราได้พบว่าสัญญาที่อัลลอฮ์กับรอซูลของพระองค์ให้ไว้น่ะเป็นความจริง
ค่ะ หมายถึงชัยชนะหรือการเป็นชะฮีด
ครับ ชายคนนั้นพอได้ฟังก็หันหลังกลับ ชักดาบออกมา แล้วก็วิ่งเข้าใส่กองทัพโรมันที่ยิ่งใหญ่นั่นเลยครับ คนเดียวเลยนะ
คนเดียว
ครับ สู้แบบกล้าหาญมากจนกระทั่งเสียชีวิตในสนามรบไป
เป็นวีรกรรมที่ปลุกขวัญกำลังใจได้มหาศาลจริง ๆ นะคะ แล้วในสถานการณ์นั้นท่านซะอีดบินเซดซึ่งเป็นผู้นำทัพคนสำคัญด้วย ท่านทำอะไรบ้างคะ
ท่านซะอีดนี่แสดงความกล้าหาญที่น่าทึ่ง แล้วก็เป็นแบบอย่างมากๆครับ ท่านเป็นหนึ่งในทหารม้าแนวหน้าเลยนะ
ค่ะ
พอการต่อสู้เริ่มขึ้น ท่านกระโดดลงจากหลังม้าเลยครับ
ลงจากม้า
ครับ แล้วก็ใช้หอกหรือดาบของท่านนี่แหละ ขุดพื้นดินตรงหน้าให้เป็นหลุม แล้วก็หย่อนตัวลงไปในนั้น ให้ดินมันสูงขึ้นมาถึงประมาณหัวเข่า
ทำแบบนั้นเลยเหรอคะ เพื่ออะไรคะ
เป็นการประกาศกร้าวเลยครับว่าไม่จะถอยหนีเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้คือจุดตายของท่าน
โหโห เด็ดเดี่ยวมาก
ครับ จากนั้นท่านก็ลุกขึ้นยืนหยัดปักหลักสู้ เป็นคนแรก ๆ เลยที่เข้าปะทะกับทหารโรมันที่บุกเข้ามา ท่านสู้แบบดุเดือดเหมือนราชสีห์เลยครับ จนได้ฉายาว่า อัสดุลลอฮ์ฟีอาร์ดีฮี
ราชสีห์ของอัลลอฮ์บนแผ่นดินของพระองค์
ครับ แล้วก็ราชสีห์แห่งยารมูกด้วย มีบันทึกว่าวันนั้นท่านใส่ชุดขาว พรมน้ำหอมอย่างดีเลยนะ
เตรียมพร้อมเป็นชาฮีด
ใช่ครับ เตรียมพร้อมพลีชีพเลยซอฮาบะห์ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า หน้าตาท่านตอนสู้นี่ดูน่าเกรงขามเหมือนสิงโตจริง
ฟังแล้วเห็นภาพความกล้าหาญ ความศรัทธาที่แรงกล้ามากๆเลยค่ะ แต่ว่าในที่สุดท่านก็ไม่ได้เสียชีวิตในศึกยารมูกใช่ไหมคะ เพราะท่านเป็นหนึ่งในสิบท่านที่ได้รับข่าวดีเรื่องสวรรค์ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่
ๆ ถูกต้องครับ ท่านรอดชีวิตจากศึกยารมุก แล้วก็เข้าร่วมสงครามสำคัญอื่นๆ อีกหลายครั้งเลย ท่านมีชีวิตยืนยาวต่อมาครับ
ค่ะ
แต่ความกล้าหาญในวันนั้นก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานถึงความศรัทธา ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของท่านไปเลย
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากความกล้าหาญในสนามรบแล้วเนี่ย ท่านซะอิดยังเป็นที่รู้จักในด้านอื่น ๆ ด้วยนะคะ
ท่านเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนามาก มีความยุติธรรมในการตัดสิน และก็ใช้ชีวิตแบบสมถะเรียบง่าย
อืม
แม้ว่าท่านจะเป็นคนมีฐานะ มีเกียรติ แต่ท่านก็ไม่หลงระเริงไปกับสิ่งเหล่านั้นเลย ท่านสนับสนุนบรรดาคอลิฟะห์ด้วยความซื่อสัตย์ตลอดมา คุณสมบัติทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ประกอบกันทำให้ท่านคู่ควรกับสถานะอันสูงส่งที่ได้รับ
การมีชีวิตอยู่เพื่อยืนยันคำมั่นสัญญาของพระเจ้าและศาสดา ทั้งในสนามรบ ทั้งในชีวิตประจำวัน นี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ แล้วท่านเสียชีวิตเมื่อไหร่ที่ไหนคะ
ท่านซาอิดบินเซตเสียชีวิตในสมัยการปกครองของคอลิฟะมุอาวิยะบินอบีซุฟยานครับ ประมาณปีฮิจเราะห์ศห้าสิบหรือ ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ ประมาณคศหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือ หกร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ ที่เมืองอัลอากิก ซึ่งเป็นหุบเขาที่อุดมสมบูรณ์ไม่ไกลจากเมืองมะดีนะห์เท่าไหร่
ค่ะ
ร่างของท่านก็ถูกนำกลับมาที่มะดีนะห์แล้วก็ฝังที่สุสานอัลบากียะห์
อัลบาเกียะที่ฝังซอฮาบะหลายท่าน
ใช่ครับ เป็นที่พักผ่อนสุดท้ายของซอฮาบะห์บุคคลสำคัญในอิสลามเยอะมาก อยู่ใกล้ๆมัสยิดแล้วก็หลุมฝังศพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
จากเรื่องราวทั้งหมดของทั้งสองท่านเลยนะคะ ทั้งท่านเซฟผู้พ่อแล้วก็ท่านสะอิดผู้ลูก เราพอจะสรุปบทเรียนหรือแก่นสารสำคัญอะไรได้บ้างคะ
มีหลายประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เรื่องราวของท่านเซฟบินอัมรบินนุไฟเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังของเจตนาที่บริสุทธิ์หรือนิยะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การแสวงหาสัจธรรมแบบไม่ย่อท้อเลย แม้จะอยู่ท่ามกลางความมืดมนทางปัญญา ทางศีลธรรม ท่านก็ยังยืนหยัดในความดีงามพื้นฐาน ช่วยเหลือคนที่อ่อนแอ
ค่ะการช่วยเด็กผู้หญิง
ครับ ใช่ครับ และที่สำคัญคือไม่หยุดที่จะตั้งคำถาม ไม่หยุดที่จะค้นหาสิ่งที่ถูกต้อง จนกระทั่งคำวิงวอนสุดท้ายของท่าน ก็สะท้อนความรักที่ยิ่งใหญ่ที่มีต่อลูก และอัลลอฮ์ก็ส่งตอบรับจริงๆ
ส่วนเรื่องราวของท่านซาอีดก็เหมือนการเติมเต็มสิ่งที่บิดาได้เริ่มต้นเอาไว้
ใช่เลยครับ ท่านซาอิดคือผลผลิตของคำวิงวอนนั้นจริงๆ ท่านได้รับทางนำเข้ารับอิสลามตั้งแต่ยุคแรกๆเลย แล้วก็อุทิศทั้งชีวิตเพื่อยืนหยัดในสัจธรรมนั้น
ค่ะ
ความกล้าหาญที่น่าทึ่งในศึกยะรมุก นั่นก็เป็นแค่ภาพสะท้อนหนึ่งของความศรัทธาที่มั่นคง ความพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์
ค่ะ
เรื่องราวของท่านเป็นแบบอย่างของความเด็ดเดี่ยว การอุทิศตน และก็ผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้ให้ผู้ศรัทธาที่แท้จริง ก็คือการได้รับเกียรติสูงสุด ถูกรับรองว่าเป็นชาวสวรรค์ครับ
เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้ข้อคิดมากๆเลยค่ะ ทั้งการแสวงหาความจริงที่ไม่ยอมจำนนต่อสภาพแวดล้อมของท่านเซต ความผูกพัน ความรักของพ่อที่ส่งผลดีงามข้ามผ่านเวลามาได้ แล้วก็ความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อมั่น แม้จะต้องเจอความยากลำบากที่ใหญ่หลวงของท่านซะอีดนะคะ พอมองย้อนกลับไปที่การเดินทางของทั้งสองท่านนะคะ ทั้งการที่ท่านเซตต้องเหมือนว่าว่ายทวนกระแสความเชื่อค่านิยมของสังคมในยุคท่านหรือการที่ท่านซะอีดต้องเผชิญหน้ากับกองทัพที่ใหญ่กว่าตั้งหลายเท่าในสนามรบ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ในหลักการที่ถูกต้อง แล้วก็การยืนหยัดในสิ่งนั้น แม้จะต้องเจอแรงกดดัน ความไม่เข้าใจ หรือความท้าทายที่ดูเหมือนจะเกินกำลัง ไม่ว่าจะจากคนรอบข้าง หรือสถานการณ์ภายนอก อย่างที่ท่านทั้งสองได้แสดงให้เห็นเนี่ย มันยังคงเป็นคุณธรรมที่มีความหมาย แล้วก็สามารถนำมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตของเราในยุคปัจจุบันนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม จริงด้วยค่ะ
ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความคิดเห็น แรงกดดันที่หลากหลายเหลือเกิน การหาจุดยืนที่มั่นคง แล้วก็กล้าที่จะยึดถือในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย อาจจะเป็นความท้าทายที่คล้ายๆกันไม่น้อยเลยนะครับ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งแล้วก็ชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ไปกับเราค่ะ หวังว่าการสนทนาของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Noor Sphere Podcast.